หมอยังเชื่ออยู่ตอนนี้นะยังเชื่อจนกว่าจะมีหลักฐานใหม่ยังเชื่อว่ามันเป็นอุบัติเหตุแต่ไม่รู้ว่าตกไปท่าไหนอุบัติเหตุอะไร แต่หมอไม่เชื่อว่าทั้งหมดในรายการเนี่ยทุกคนเลยพูดความจริงหมอไม่เชื่อ มันพิรุธเกินกว่าจะจริงคือมันพิรุธจนกลายเป็นพิลึกอะถ้าทุกคนอยู่ตรงนั้นแล้วหาน้องขึ้นมาให้เร็ว ความจริงทุกอย่างมันจะเปิดเผยหมอไม่เข้าใจเหมือนกัน ว่าถ้ามันหมอยังเชื่ออยู่ตอนนี้นะยังเชื่อจนกว่าจะมีหลักฐานใหม่ยังเชื่อว่ามันเป็นอุบัติเหตุแต่ไม่รู้ว่าตกไปท่าไหนอุบัติเหตุอะไรแต่หมอไม่เชื่อว่าทั้งหมดในรายการเนี่ยทุกคนเลยพูดความจริงหมอไม่เชื่อ มันพิรุธเกินกว่าจะจริง บางครั้งคือ มันทำพิรุธจนกูจะคิดแล้วเนี่ยว่าจะเป็นฆาตกรรมแต่ว่าหมอยังหาเหตุจูงใจ ของเหตุฆาตกรรมไม่ได้ ฆาตกรรมเพราะ เพื่อ how why ลวนลาม อันเนี้ยตัดทิ้ง ปอ เขาไม่ใช่แนวนี้ไม่เขาหมายถึงว่าถ้าเขาจะลวนลามเขาไม่ลวนลามโมอ่ะ เบิร์ดสายไอทีเลยโปรแกรมเมอร์อย่างนี้เลย จ็อบ ถ้า เป็นลูกน้องปอถ้ามันลวนลามปอสั่งหยุดต้องหยุด ปอคุณ control ได้หมด แล้วปอบริษัทกำลังจะใดๆเอาเข้าตลาดอะไรใดๆจะทำให้ตัวเองก่อเรื่องคือมันไม่ใช่ไง หาเหตุแห่งการฆาตกรรมไม่ได้ส่วนกติก ก็อย่างที่เขาพูดอะค่ะ ถ้าน้องหล่นลงไปเงินก็หายเลยอะ ส่วนแซนนี่ไม่ต้องพูดถึง คือมึงต้อง ไม่ต้องไม่มีหัวใจไปคิดฆาตกรรมใครแซนอะ เอาให้มึงไม่ถูกฆาตกรรมเพียงพอละ แซนนะอันนี้หมอยืนยันหมอรู้จัก คือมันพิรุธจนกลายเป็นพิลึกอะ เอาเรามาเปิดผลชันสูตรของจ๊อบใช่ไหมคะเรื่องของจ๊อบที่ว่า ทำไมมีรอยช้ำและใดๆแล้วทำไมปอต้องสั่งให้ลบคลิปคือยิ่งฟังเหตุผลว่าทำไมคือหมอมีโอกาสได้คุยว่าทำไมถึงไปสั่งให้นักข่าวลบคลิป ลบรูป นางก็บอกว่า ไม่อยากให้เป็นประเด็นดราม่ากูบอกว่าที่มึงให้ลบรูปนั่นแหละดราม่า เปิดผลชันสูตรออกมาแล้วแบบใจสลายอะ อย่างหนึ่งเลยนะ คือถ้าเจอน้องเร็วกว่านี้ ทุกอย่างจะคลี่คลาย แล้วทำไมกติกต้องตามโบโทรตามโบทีเคเพราะว่าโบทีเคอยู่โบสถ์ซีเจซึ่งเป็นโบสถ์พี่ปุ๊อัญชลีซึ่ง แตงโมอยู่โบสถ์นี้ด้วยเหมือนกันซึ่งก็จะเป็นโบสถ์ที่จัดงานนี้แหละค่ะ ฝากตามคดีตามแล้วอยู่แล้วและเรื่องนี้ไม่เงียบแน่นอนค่ะ คือวันนี้จะมาไลฟ์เรื่องอันนี้แหละคือก็ที่บอกว่าตาโมมีทำร้ายอะไรสรุปแล้วผลนิติเวชก็บอกมาแล้วนะคะว่าไม่มีทำร้ายไม่ใช่แผลทำร้ายแต่เป็นการที่ น้องเปลี่ยนสภาพไป จากการที่อยู่ ในน้ำนานเกิน ตรวจสอบสารอื่นๆระหว่างอยู่ในระหว่างวิเคราะห์ตกน้ำเสียชีวิตจากการสำลักน้ำพบแผ่นอนามัยขนาดเล็กซึ่งก็หมอไม่คิดว่าเป็นเมนแต่หมอคิดว่าเป็นการใส่ชุดว่ายน้ำและอยากให้มันดูสวยให้มันเนียนตรงนั้นแค่นั้นเอง และหมอไม่เชื่อเลย 1,000,000% ว่ามันมีการฉี่ บ้า สภาพร่างกายเปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างมากหูรูดกระเพาะปัสสาวะคลายตัวและเน่าเปื่อยทำให้ไม่สามารถตรวจหาปัสสาวะได้ ความหวังที่แบบ ทิ้งน้องให้อยู่ในน้ำนานขนาดนั้นได้ยังไง กลับบ้านลงได้ยังไง